อืมแล้วเขาทำแบบคือถ้าไม่ผ่านก็คือต้องเอาใหม่
ใช่แล้วคือไล่เจ็ดสิบคนนะทุกคนหกสิบเก้าคนนะตอนนั้นอะแล้วก็คือ
เออ
คิดดูว่า ก็จะมีแบบประมาณสองสามรอบต่อคนใช่ไหม
คือคือตอนนั้นอะใจเราแบบตุ๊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 บอะ
ใช้เวลาแบบค่อนข้างแบบสมมติสมมติคนละสามสิบวิ แล้วคูณหกสิบเก้าอ่ะ คือ
อืม Gosh
คือคือนานอยู่นะ
จริงสนุกอะ
ตลกมากเรื่องเยอะมากวันนั้นอ่ะ
จริง
ตื่นอยู่ในช่วงคือหนึ่งวันคือพันเหตุการณ์มากทุกคน
ใช่ สนุกอะ <laughs> คิดถึงมากเลยอะ Summer Dream
ชอบตอนแย่งกันแบบเซ็นชื่อขึ้นรถตู้สุดแหละ
โอ้ โอ้ my gosh ทุกคนต้องไปแบบอันที่มันแบบ อันที่แบบตื่นสายได้ที่สุดอะ
จริง แล้วก็ต้องกลับเร็วที่สุด
กลับแล้ว
รู้เลยว่าขยันแค่ไหน ไม่เราก็แบบเราเขาเรียกว่า ซ้อมให้แบบคุ้มค่าเวลาที่สุดไงแล้วพอเราเหนื่อยเราไม่อยากนอนดึกเราก็กลับเร็ว
<clears throat>
แต่แบบมันมีวันหนึ่งที่หนูอยู่แบบดึกแบบสี่คนสุดท้ายเลยอะแล้วแบบแฟนคลับก็ยังอยู่อะ
โอ้โห
แบบอยู่ข้างนอกลานจอดรถที่แบบลงมาแล้วเจออะ
อืม
คือแบบดึกมาก
เขารอกี่โมงนั้น
ใช่ โหหนูจำไม่ได้แล้วอะแต่ดึกมากๆแล้วอะ
สุด
แบบหลังหลังห้างปิดอะ
อืม
ใช่
ตอบเลยจริง
So guys I'm gonna go แล้วนะ
โอ
Really?
้
Yeah, I'm gonna go have my dinner
โอเค
and prepare to go to the dance class
Oh, you have dance class today?
today.
Really? Okay. Bye.
Bye. ไว้มาคุยกันอีก
Bye
We have to we have to talk again. I miss you guys.
Me too.
See you. Have fun at your dance. Bye bye.
Bye bye. ทุกคนอยู่ในช่วงคือหนู รู้สึกว่า สำหรับหนูเป็นช่วงที่ ชิลอยู่นะ ชิลหมายถึงว่า เอ้ยพี่ดารา <laughs> เดี๋ยวไปไหนต่อคะไปซ้อมเต้นค่ะทุกคน ชิลที่หมายถึงว่าแบบ เราตัดขาดจากโลกภายนอกไปเลยอะ แบบ มือถือโทรศัพท์เครื่องมือสื่อสารคือแบบตัดขาดเลยแบบ social detox แล้วก็แบบมันจะเครียดช่วงที่ทำ mission แค่นั้นเลย แล้วก็เครียดว่า สมมติว่าเราอยู่คลาส F เราจะทำยังไงให้ขึ้นไปคลาส B แบบเราจะโดนตัดออกไหม ไปจับศีลเอ้ย ไปจำศีลเอ้ย หายไปไหนแล้วอะไปจำศีลมาเหรอตัดขาด อ้าวใช้คำผิดอ่ะ อุ้ย ทุกคนคือคิดถึงมาก แล้วเพื่อนที่โรงเรียนคือ ช่วยหนูตามงานฉ่ำเลย <laughs> คิดถึงเพื่อน คิดถึงทุกคน ปิดเทอมแล้วตอนนี้ <coughs> ฉันไม่มีตังค์เปย์ค่ะ ให้แพรเปย์ฉันบ้าง <laughs> เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอเลย <laughs> อยากเห็นหนูเต้นเพลงยาวไปเหรอ <laughs> อาจจะต้องให้ไอรีนเต้นนะคะเพลงนี้ ไอรีนชอบมากเพลงนี้ โอมมาขยับยาวๆมาขยับยาวๆ
Oh my gosh, how how are you? สบายดี ไหม
I'm good. I'm fine. You?
I'm I'm kind of sick, but I'm fine.
Okay. ทุกคนคริสตาช่วงเอเชียเหรอคะ
No.
I miss you so much.
จริงไม่ได้เจอกันนาน
พี่หมิงรู้ไหมเลลี่อะหนูก็คุยกับพี่คริสตามา
Like just now, like
Really?
like like two minutes ago. แบบสองนาทีที่แล้ว
And I I just like invite out of you. But that's fine. เอิ่มทุกคนคะคือนี่นะคะ คุณคริสตาชิม นักร้องเสียงทองคำนะคะ
No.
No way.
No.
No way. <clears throat> Oh my gosh คิดถึงทุกคนมาก
โอ้โหทองจริง ใช่ เอิ่ม โอเค have to หา topic but I don't know
What should we talk about?
What should
โอ้พูดภาษาจีนให้ฟังหน่อยค่ะ
Okay, go. Go. You guys go first.
你好
你好，
我们
Yeah.
我们是
我们听
อะไรวะเนี่ย That's kinda mm.
What is solo match อะ
It's like
Check.
อืมเหมือนเหมือนแค่แบบเดียวๆอ่ะเออ something like
Wow.
yeah
Wow.
new thing
New thing. I'm third.
No, you're going to like
เอ่มพี่คริสตัลมีแบบเรียนไหมคะเรียนที่สกูลอะไรอย่างงี้
เอ่อจริงๆ คือเราสอบ G E D already
อ่า
Yeah. ก็เลยอยากเตรียมตัวเข้ามหาลัย
คริสตาเข้าปีนี้บ้างหรือว่าอะไรนะ
What about yes เข้าปีนี้
Me too.
Really?
Yep. Where where where?
Oh, I'm going to Australia. Yes.
ก็คือแบบตอนนี้คือได้ยังหรือว่าแบบเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเข้าแล้ว What about you guys?
Wow, that's so good.
What are you guys learning?
For me, I เขายื่น port อะแบบยื่น port แล้วก็เข้าว่าจะเข้านิเทศแต่ว่ารอดูว่าได้ไหมนี่แหละ
Wow.
นิเทศ จุฬา
It is like
Yep.
wow. Seems so fun อะ
Yeah, same as พี่ชาชาแต่ว่าพี่ชาชาเขาอยู่ปีสี่แล้วอะตอนนี้ก็ไม่เจอแล้ว
อืม
Yeah. จริงจังไม่ไลฟ์หรอปะใช่ไหม
yes
โอ้อันนี้แพลวขายเพลงที่เรากำลังจะปล่อยให้คุณคริสต้า
อุ้ย
อยากรู้อยากรู้
ไปไปไป
ก็ คือเหมือนว่าเพลงแบบเพลงมินดี้แต่ก่อนก็จะแบบเด็กน้อยใช่ไหมเออคุณค่าสมัยน่าค่ะแต่เพลงนี้หนูบอกเลยว่ามันจะแบบมันจะโตขึ้นมันจะโตขึ้น
เออ
ว้าวตื่นเต้นอะ
ใช่ we're gonna release it on
seventeen.
December seventeenth. Yeah.
Yeah, because I'm a
รู้ได้ ไง
I'm a fan.
อ๋อ thank you.
ตื่นเต้นอะ I want to hear it.
รู้ป่ะคริสอะ เอ ไอ อะชวนทำแบบชวนมาทำเพลงด้วยกันใช่ป่ะแล้วนางคือนางบอกว่าบอกให้ฉันอะอย่าไปบอกนะว่าแบบเออเนี่ยคริสต้าก็อันนี้กับ เอ ไอ แบบทำเพลงด้วยกันอะไรอย่างงี้แล้วนางก็บอกว่าอย่าอย่าเรียกว่าอะไรวะ like I know I know I know
Wait, wait, who? Wait, what? Who? Who? ใครนะใคร
เอ ไอ
เอ ไอ เอ ไอ
Oh.
Right.
Oh yeah, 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 yeah. Oh my gosh. <laughs> Yeah. Oh.
But
Oh yeah, yeah, yeah.
it's good นะ
Oh yeah, he like tried เขาเขาเก่งนะแบบเขาเก่งมากเลยแบบเขาแบบ
อืม
แต่งเพลงแบบใช้โปรแกรม yeah เขาก็แบบ
อืม
because ตอนนี้ไอพยายามที่จะแบบเรียน like การแต่งเพลง like
How to do อ่า I know
yeah, so he like he helped me.
แต่มันยากมากเลยนะแบบสมมุติแบบ
จริงจริง
ทำเพลงในแบบโปรเจกต์คอมหรืออะไรเงี้ย
That's why I use a BandLab. <laughs>
อื ม
I also use like A I to make to make song.
Yeah, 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 for real.
I just like, okay, now I got like music ละ แล้วก็ร้องเลยจบ
If you need a song, just go text A I.
Yeah. เอ ไอ คือเป็นแบบเป็นเพื่อนทุกกับทุกคนอะ เอ ไอ รู้จักทุกคนละ
จริง จริง
คือน้องโคตร
จริง
friendly อะ
ใช่ไหมเขาเป็นแบบ super extrovert.
Yeah, super X.
Yeah. Are you guys introvert or extrovert?
Lately I feel like introvert, I guess.
Uh,
Yeah. Also proud she introvert อยู่ละ
yeah, super introvert.
<laughs>
<laughs>
เขาบอกว่าพี่หมิงพูดเยอะมาก
I try not to speak. I feel like I talk too much.
No,
<laughs>
no, I I ชอบนะแบบคือบางครั้งอะเราไม่รู้ว่าจะจะ like เราชอบฟังอะ
อืม
เราชอบฟัง
อืม
อืม <clears throat> But I feel like lately I ก็ I พูดเยอะขึ้นมาก
Yeah, I think you like
<laughs> Yeah,
more extrovert,
yeah.
but that's good. I feel like, you know, like we didn't talk for a long time and some people that we not like that close, when we like back เรากลับมาคุยกันใช่ป่ะแล้วมันจะรู้สึกแบบ
เอ่อ yeah เออ
awkward นิดนึงอะเห็นป่ะ like we don't know like topic to talk or like ไม่รู้จะเริ่มรูปคือแบบไม่รู้จะเริ่มพูดยังไงอะ
ใช่ จริงแต่แต่รู้สึกว่ามีอะไรเยอะที่จะพูดแต่ว่าแค่ไม่รู้ว่ามันจะพูดออกมายังไง
เออ
อืม
มีคนบอกว่าฉันพูดเยอะแต่พูดไปเรื่อยขอบคุณค่ะเออเออหนูพูดไปเรื่อยไม่ค่อยมีสาระ
หนูว่าพูดไปเรื่อยดีนะมันเหมือนเราได้แบบ
อืม
พูดอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าแบบคนขำอ่ะ
ไม่รู้ขอบคุณแล้วแพลว
แต่ว่า I I like it นะ I ชอบฟังคุณ like I don't know I feel like ไม่รู้อะพูดพูดไปเรื่อย is is a good is like ความสามารถที่มันดีอะ you know
ใช่
ใช่ไหม
ไอโอเค
If you go แบบงาน event or like งานอะไรแบบใน public อะ I I รู้สึกว่าพูดไปเรื่อย is so good อะ
อืม get มันจะได้ connection ด้วยไง
อืม
อืม
But I be like ถ้าสมมติเป็นคนแปลกหน้าที่แบบไม่เคยเจอหรือไม่รู้จักเลยอะจะไม่กล้าพูดเยอะเว้ยแบบไม่กล้าไปเรื่อยขนาดนั้นอะ get ปะ like
อืม
เออแต่ว่าถ้าสมมติรู้จักแล้วก็จะแบบเปื่อยเฉยเลย
Oh, by the way, this is fake.
มีคนบอกว่าแพลวต้องฝึกจากพี่หมิง
เลยนะครับทุกคน
อุ้ยหนูว่าหนูก็ได้มาเยอะอยู่นะหรือเปล่า
ได้ได้เลย วันไหนไม่คิดถึงเธอ
โอ้ย
ว่าอะไรแบบนี้ตลอดป้าหรือว่าแบบ ไม่ได้บ่อยขนาดนั้น
โอมโอมิ
เยอะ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 
ไลฟ์ ไลฟ์จริงๆ ไม่รู้อะ ไม่ค่อยได้ไลฟ์แต่ว่าช่วงนี้อยากจะไลฟ์ให้บ่อยขึ้น มันสนุกอะ
อืม get get get
<laughs> Yeah.
ขอบคุณนะคะ
ปกติไลฟ์กันทุกวันเลยไหมอะ
อืม แต่ก่อนก็มีช่วงหนึ่งที่แบบทุกวันเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ละเยอะ
อืม
บางวัน
บางวันใช่
อืม
อืม โอ้ยคิดถึงช่วงจริงๆแล้วเนี่ย
จริง จริง
คิดถึงแบบ common room คิดถึงเตียงคิดถึงห้องอะ
Same as me.
I really miss that.
I like I ชอบ common room มากเลยอะ
อืม
ใช่ไหม I feel like คือ
เป็นแบ บ
เหมือนเหมือนเราได้ไปอยู่แบบ กับคนที่ไม่รู้จักตั้งกี่คนอะ
เออสวัสดีค่ะ
โย้ยอันนี้หงเปา